สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ NewsCorner มุมข่าวนี้จะเป็นในส่วนของข่าวสารการย้ายสโมสรอาร์เซนอล โดยในวันนี้นะครับเราจะมาติดตามในส่วนของกองหน้าของสโมสรอาร์เซนอลนะครับที่จะดึงเข้ามานะครับเพื่อแก้ปัญหาการยิงประตูในฤดูกาลนี้นะครับ โดยเมื่อ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีข่าวหนาหูกับนักเตะนะครับอย่างเบนจามินเซตโก้นะครับของสโมสรอาร์เบไลซิก แต่ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันนะครับที่นักเตะตกลงในการต่อสัญญานะครับปรับปรุงใหม่กับทางสโมสรอาร์เบไลซิกออกไป ก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับว่านักเตะน่าจะต้องนะครับอยู่ค้าแข่งกับอาร์เบไลซิกอย่างน้อย1ฤดูกาลนะครับ ถึงแม้ว่าข่าวกับเบนจามินเซโก้นะครับค่อนข้างจะเป็นไปได้ยากนะครับแต่ทางสโมสรอาร์เซนอลนะครับนำโดยเอดูและก็มิเกลเตต้านะครับก็ไม่ลดละนะครับในการหากองหน้าตัวเป้านะครับรายใหม่ โดยมีข่าวล่าสุดนะครับจากฟุตบอลลอนดอนได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าทางเอดูกลับไปนะครับหวนล่านักเตะนะครับของสโมสรเฟเยนูร์ดนะครับอย่าง ซานติเอโกนะครับกิมิเนสนะครับ โดยนักเตะวัย 23 ปีนะครับทีมชาติเม็กซิโกรายนี้นะครับย้ายจากสโมสร จาก DC นะครับคูอาซูนะครับในปี 2022 นะครับและฤดูกาลแรกก็สามารถสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับในการลงสนามในลีก ดัตนะครับจำนวน 32 นัดนะครับทำได้ 15 ประตูกับ 3 แอสซิสต์ แต่ในฤดูกาลนี้เองนะครับก็สามารถระเบิดฟอร์มนะครับได้อย่างน่าประทับใจนะครับในการลงสนามในลีกนะครับดัต 30 นัดทำได้ถึง 23 ประตูนะครับกับ 6 แอสซิสต์ โดยรวมสถิตินะครับในการมาเล่นในยุโรป 2 ฤดูกาลของนักเตะกับเฟเยนูร์ดนะครับลงสนามช่วยต้นสังกัดไปทั้งสิ้นนะครับ 86 นัดทำได้ถึง 49 ประตูกับ 11 แอสซิสต์นะครับและก็กลายเป็นศูนย์หน้าตัวหนึ่งนะครับที่มีความร้อนแรงมากที่สุดนะครับในยุโรปณเวลานี้นะครับ โดยทางนักเตะนะครับอย่างซานติเอโกนะครับกิมิเนสเอนะครับก็สนใจที่จะหาความท้าทายใหม่นะครับในการพัฒนาฝีเท้าของตัวเองนะครับ ซึ่งถ้าเรามองในส่วนของค่าตัวของนักเตะนะครับที่ย้ายจากสโมสรนะครับบ้านเกิดอย่าง DC นะครับคูอาซูนะครับในปี 2022 ที่ค่าตัวประมาณ 5 ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับแต่ด้วยผลงานของนักเตะนะครับที่ทำประตูได้ค่อนข้างจะถล่มทลายนะครับและก็แจ้งเกิดกับทางเฟนูร์ดเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยมีการประเมินนะครับว่าค่าตัวของนักเตะนะครับจะมีค่าตัวไม่ต่ำกว่า 45 ล้านปอนด์นะครับและถ้าหากว่าสโมสรใดนะครับต้องการที่จะดึงตัวนักเตะรายนี้นะครับค่าตัวที่อยู่ประมาณ 50 นะครับถึง 60 ล้านปอนด์ก็น่าจะเพียงพอให้ทางเฟเยนูร์ดนะครับพิจารณาในการปล่อยตัวนักเตะโดยสัญญาปัจจุบันของนักเตะนะครับจะมีสัญญาจนถึงปี 2027 นะครับก็ถือว่าเป็นอีกเป้าหมายที่น่าสนใจของอาร์เซนอลนะครับในการดึงในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้านะครับอย่างซานติโก จิเมเนสนะครับก็ถือว่าเป็นตำแหน่งศูนย์หน้าที่น่าสนใจนะครับนอกจากที่มีข่าวนะครับอย่างเบนจามินเซตโก้นะครับวิกโตร์เออร์เซนเฮงนะครับหรือแม้แต่นักเตะอย่างวิกโตร์นะครับเกียวเคเรสเองนะครับที่อยู่ในเป้าหมาย นักเตะอย่างซานติโก้นะครับจิโอเน่ก็ถือว่าเป็นเป้าหมายที่มีความเป็นไปได้นะครับถ้าหากว่าสโมสรอาร์เซนอลสนใจจะดึงตัวนักเตะรายนี้นะครับและก็ด้วยสถิติการทำประตูของนักเตะนะครับที่ค่อนข้างจะยิงประตูได้ค่อนข้างจะเยอะนะครับในหนึ่งฤดูกาลโดยสถิตินักเตะนะครับได้เจาะลึกว่านักเตะนะครับมีเปอร์เซ็นต์ในการทำประตูสำเร็จถึง 25% นะครับในจังหวะที่มีโอกาสทำประตูนะครับก็ถือว่าเป็นนักเตะที่สร้างโอกาสได้ค่อนข้างจะเยอะนะครับและก็ไม่ค่อยจะพลาดโอกาสสำคัญนะครับในการทำประตู สุดท้ายนี้เราก็ต้องติดตามมาต่อไปนะครับว่านักเตะอย่างซานติอาโก้นะครับกิเมเนสจะสามารถนะครับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับสโมสรอาร์เซนอลในการเบียดลุ้นแชมป์กับทางสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลใหม่ที่จะมาถึงนี้หรือเปล่านะครับ ก็จบลงแล้วนะครับในส่วนของข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลในวันนี้นะครับรบกวนทุกท่านนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางรายการด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ